ทีมชาติไทยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดสำคัญมากๆนะครับนัดนี้ห้ามพลาดนะครับนั่นก็คือไทยเยือนเติร์กเมนิสถานครับมีคะแนนฟีฟ่าบวกถึงขั้นเรากระโดดไปอันดับ 94 ของโลก
คะแนนฟีฟ่าก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สำคัญที่สุดคือในระบบเอเชียนคัพนี่เขาเอาทีมเดียวไง
ครับ การที่เราชนะอินเดียมาเนี่ยโอ้โหเราชนะ 2-0 แล้วยิงสวยทั้ง2ลูกเลย
ก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายเด็กรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าตัวพอได้ไปตื้นลึกหนาบางพอไปทราบมาแล้วว่าอิชิอิเขาต้องการหานักบอล11
ครับ
คนแรก20 คน
เพราะฉะนั้นฮะเดี๋ยวลองดู 11 line up ผู้เล่นตัวจริงนะครับทีมชาติไทยเจอเติร์กนะครับในสไตล์ของเราจะเป็นยังไงฮะ ไทยเจอเติร์กในเกมนี้พ่อตุ๊กคิดว่ายังไงฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันถึงฟุตบอลไทยครับพ่อครับโอ้โหตอนนี้ในช่วงปลายสัปดาห์นะครับแล้วก็ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีทั้งข่าวดีข่าวที่น่าติดตามนะครับรวมไปถึงทีมชาติไทยของเราครับพ่อฮะ
โอ้ ก็มีแต่ข่าวดี
ครับ
ข่าวดีแทบจะทั้งนั้นเลยเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทีมระดับทีมชาติหรือระดับสโมสร
ครับ
นะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ เปลี่ยนผ่านไปในสิ่งที่ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็เป็นไปตามที่เขาเรียกว่าทุกคนอยากจะให้มันเป็นแต่มันช้าหน่อยแต่ตอนนี้ก็ เริ่มมาจากศูนย์ตอนนี้นับ1 2 3 4แล้ว
ครับ
นะครับ
นะฮะเหมือนกราฟนะพ่อฮะ
เหมือนกำลังขึ้น
ถ้าแบบเหมือนกับว่าพูดให้แบบร่วมสมัยหน่อยก็เหมือน roller coaster ครับพ่อ <laughs> ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ
แต่คนมันทำให้ลงไง
ครับ
ลงแล้วติดลบด้วยซ้ำไป
ครับ
หายไปจมดินแล้วติดลบไปเป็นร้อยอ่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้เข้ามาเป็นศูนย์แล้วขึ้นมาก็ถือว่าก็ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เริ่มดีขึ้นของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับนะฮะอ่ะแต่ว่าวันนี้เราก็คงจะต้องมาพูดกันถึงทีมชาติไทยนะครับในการเจอกับเติร์กเมนิสถานครับซึ่งเกมแรกเนี่ยเราผ่านอินเดียมาแล้วนะครับแต่ว่าเกมที่สำคัญคือเกมนี้ครับต้องเก็บชัยชนะในการเจอเติร์กครับพ่อ
ใช่ครับก่อนที่ทีมชาติไทยจะเจอเติร์กก็ได้ข่าวดี
มีข่าวดีเหรอพ่อ
ก็มีผู้อำนวยการเทคนิคคนใหม่
ฮัตซันเหรอพ่อ
ฮัสซันนะฮะเข้ามานี่ก็เป็นผอ.เทคนิคเลย
ครับ
นะฮะเขาจบ pro license มาแล้วก็มีความรู้ความสามารถสมาคมก็เชิญเข้ามาเป็นผอ.เทคนิค
ครับ
ก็มีหน้าที่ที่จะมาดูแลทั้งหมดโครงสร้างทั้งหมดก็อยู่ที่ฮัสซันในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่น17
ครับ
ปี23 ปีทีมชาติต่างๆนะเกี่ยวกับเทคนิคทั้งหมด
ครับ อ่ะแต่ว่าเรามาดูทีมชาติไทยดีกว่าพ่อฮะอาจจะพูดภาพรวมสั้นๆก็ได้พ่อเพราะว่าการที่เราชนะอินเดียมาเนี่ยโอ้โหเราชนะ 2-0 แล้วยิงสวยทั้ง2ลูกเลย
ก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายเด็กรุ่นใหม่นะครับเพราะว่าตัวพอได้ไปตื้นลึกหนาบางพอไปทราบมาแล้วว่าอิชิอิเขาต้องการหานักบอล11
ครับ
คนแรก20 คน คือเขาต้องการสร้างทีมด้วยแล้วก็เดินหน้าสู่เอเชียนคัพด้วยฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อจะหา11 คนแรก20 คนเพื่อจะเตรียมไว้ในทัวร์นาเมนต์ major ก็คือฟุตบอลโลกเขาตั้งใจมาก นะผมได้ไปฟังความคิดเข้ามานะแต่เขาก็ผสมผสานไปด้วยในทุกการเกมการแข่งขันถ้ามันมีโอกาสจะให้นักบอลใหม่ๆลงเขาจะให้ลงแต่เป็น major เขาก็จะจัดในส่วนของชุดใหญ่อยู่แล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมไปรับทราบมาเขาต้องการหานักบอลเก่งๆซึ่งมันใช้ระยะเวลาแต่ก็ต้องสร้างด้วยนะครับแต่การเจออินเดียก็เป็นสิ่งที่ได้เห็นว่ามีนักบอลหลายๆคนที่เกิดเต็มตัวอย่างปรเมศ
อืม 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 ครับ
อาจวิไลนี่ผมทำนายไว้นานแล้ว
อืม
นะมีคณะคำยกที่โผล่ขึ้นมา
ครับ
ชาญณรงค์ก็ยกระดับดีขึ้น
ครับ
ไม่ต้องถามเรื่องเบนจามินนะครับวิธีคิดเบนจามินเป็นมิดฟิลด์แดนกลางที่
อืม
เราต้องการมิดฟิลด์ที่เป็น character แบบนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่า
ครับ
character แบบไหน
อืม
นะครับรวมทั้งกรวิทย์ที่ลงไป
ครับ
นะครับแล้วก็หลากหลายคนแม้กระทั่งในส่วนแดนหลังนะซึ่งอาจจะมีข้อผิดพลาด
บาลินี่เหรอพ่อ
คือบรานี่นี่ก็ต้องเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ดี
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาต้องเรียกความฟิตเรียกระบบวิธีการอีกเยอะแต่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ระยะยาวนี่ต้องมาดูกันต่อไปนะครับรวมทั้งเด็กใหม่ทางด้านแบ็กซ้ายที่ขึ้นมาอีก23
อืม อืม
ปี
ครับ
นะครับที่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดี
ชานนท์
ชัยนนท์นะครับ
นะฮะขึ้นมาลงเลยคือต้องบอกนะครับว่าชุดนี้เนี่ย คือจำไม่ได้ว่ากี่นานขนาดไหนอะพ่อที่แบบเปลี่ยนตัวจริง11คนแล้วแบบ
เขาจะสร้างแบบนี้เขาบอกเขาจะสร้างแบบนี้ถ้ามีทัวร์นาเมนต์คือพอผมก็รู้ว่าเผอิญเขาพูดมาเขาบอกเขาจะต้องสร้างแบบนี้เพื่อต้องการหานักบอล10 เป็น11 คน 20 คน
ครับ
เพื่อจะให้ต่อยอดเขาเรียกว่าต่อกรกับในเอเชียได้เขาคิดการไกลไงเขาก็เลยผสมผสานนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมเข้าใจนะครับ
อืม อืม นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับทีมชาติไทยเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดสำคัญมากๆนะครับนัดนี้ห้ามพลาดนะครับนั่นก็คือไทยเยือนเติร์กเมนิสถานครับมีคะแนนฟีฟ่าบวกถึงขั้นเรากระโดดไปอันดับ 94 ของโลก
คะแนนฟีฟ่าก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สำคัญที่สุดคือในระบบเอเชียนคัพนี่เขาเอาทีมเดียวไง
ครับ ทีมเดียว
ฉะนั้นถ้าคุณไปเยือนเนี่ยมันมีความหมายมาก
ครับ
อย่างน้อยต้อง1แต้ม
อืม
นะครับแต่ถ้าดีที่สุดคือ3แต้มซึ่งอะไรเป็นอะไรที่ไม่ง่ายแล้วเจอเติร์กที่มีรูปร่างทรงยุโรปอยู่แล้ว
อืม อืม
เราไปเล่นในสนามหญ้าเทียม
อืม
บรรยากาศแตกต่างกันออกไปนะครับฉะนั้นก็ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษแหละในการจัดตัวหรือว่าในการลงเล่นนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นฮะเดี๋ยวลองดู 11 line up ผู้เล่นตัวจริงนะครับทีมชาติไทยเจอเติร์กนะครับในสไตล์ของเราจะเป็นยังไงฮะ
ครับก็คือแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงนี่ทายอันนี้เป็นการทายใจนะครับเพราะจากนัดแรกนัด2มาเขาเปลี่ยนอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแต่นัดนี้ผมว่าจะเอานักฟุตบอลที่ดีที่สุดที่เขาตั้งใจไว้เนี่ยจัดอยู่แล้ว
อืม
นะครับไม่ใช่เจออินเดียเพราะว่าเหตุผลว่าเจออินเดียก็อย่างที่บอกไปแล้วทีนี้พอเจอนี่ใน เจอกับเติร์กนี่มันแมตช์สำคัญมากซึ่งเขาเก็บไว้นะครับแต่วิธีการเล่นเนี่ยผมว่ามีการจูนกันแล้วล่ะนะฮะผู้รักษาประตูต้องปฏิวัติอยู่แล้วถึงแม้สรานนท์จะทำ
ครับ
ผลงาน clean sheet ได้ดีนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในหัวใจเขายังมีปฏิวัติอยู่
ครับ
นะแล้วปฏิวัติก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับเปิดบอลด้วยเท้าดีมากแม่นมากตอนนี้ขยับขึ้นมาเยอะเลยนะ
อืม ครับ ครับก็ยังต้องพูดอีกว่าภาพติดตาคือเปิดดีกว่าโอนาน่า
ครับ
<laughs> ก็ต้องพูด
<laughs> ถือว่าโอเคนะครับวิธีการก็ดีขึ้นนะผมว่าเขาน่าจะเป็นประตูมือหนึ่งนะครับ
ให้เครดิตหน่อยพ่อ ครับ
ส่วน line back four ก็เป็นอิรฟาน ถึงแม้ชานนท์ยังเด็กอยู่23 ปีขึ้นมาแต่อิรฟานเนี่ยเขาทดลองมาหมดแล้วนะครับว่าเล่นได้ไหมปรากฏว่าเล่นได้แล้วเล่นดีด้วยก็สามารถที่จะแทนผู้เล่นคนอื่นได้แล้วมาเล่นแบ็กซ้ายตอนนี้ก็เอาง่ายๆว่าดูดีเกิน
ครับ
70% อ่ะ
ครับ
มีความผมว่าไม่น่าพลาดอิรฟานในแบ็กซ้าย
ครับเพราะว่าชานนท์เหมือนจะมีอาการบาดเจ็บด้วย
ถึงมีแล้วไม่มีก็ไม่น่าโอกาสจะได้ลงเหตุผลว่าเพิ่งขึ้นมาจาก23
ครับ
ปีประสบการณ์ยังน้อยนะครับและโดยเฉพาะไปเล่นต่างแดนด้วยค่อนข้างยากนะครับนะ
ครับ ครับ อืมนะครับ
ส่วนคู่เซนเตอร์ในชินภัทรกับเอเลสโตลอนี่ผมว่าคู่นี้บานินี่กับในส่วนของทรงวุฒิไทยคุณน่าจะไม่ใช่
ครับ
นะครับน่าจะเป็นคู่นี้นะฮะที่เห็นชัดเจน
ครับ
ลงมานะฮะชินภัทรกับดอเลาะแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องวิธีการเล่นหน่อยเพราะว่าไม่ได้ร่วมเล่นกันนะ
อืม
ฮะนัดแรกก็เล่นกันนิดเดียวไม่แทบจะ
ครับ
น้อยมาก
อืม
นะแต่อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ผมว่าเขาในใจก็น่าจะเป็นคู่นี้
คือจังหวะสอดซ้อนเนี่ยทีมชาติไทยเห็น2-3ทีเหมือนกันนะพ่อในเกมแรกเลยฮะ
ก็มีเวอร์ๆนะ
ครับก็คือเขาไม่คมถ้าคมมาก็เดือดร้อน
ก็คมมาเดี๋ยวถ้าเป็นมีดคมมาก็จบ
ครับแต่ก็โชคดีด้วยว่าสลานนท์ก็เซฟไงพ่อ
แต่ว่า ใช่ฮะก็สลานนท์เขาเซฟนะฮะแต่พอมันเป็นนัดจริงแล้วไปเยือนเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะแล้ว
นะฮะ ครับ จังหวะบอลตกอะไรอย่างเงี้ยผมก็
โอ้แตกต่าง
มีความกังวล
บอลบางทีหยุดนิ่งแล้วก็บางทีฉลับอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นหญ้าเทียม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทางขวานี่ต้องถามสุพนันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับคนนี้ปอดเหล็กอยู่แล้วนะครับตอบโจทย์ได้
นะฮะ ครับ ครับก็เนี่ยแหละฮะรับหน้าที่ตรงนี้ไปนะครับเหลือแสดงศักยภาพนะครับในวันที่ต้องการใช้เนี่ยจะสามารถแสดงได้แค่ไหน
นะครับ ครับใช่ครับ
นะฮะขณะที่ตรงกลางครับพ่อฮะ
ตรงกลางนี่พีรดลกับ อะไรทิติวัฒน์ใช่ไหม
ครับ
พิธิวัฒน์ก็คือเล่นคล้ายๆกันน่าจะจับคนใดคนหนึ่ง
อ่าฮะ
นะผมว่าพีรดลนี่เขาได้พักนัดแรกไม่ลงผมว่ายังไงก็เป็นในส่วนอิชิต้องการนี่ผมทายใจอิชินะไม่ให้จัดในสไตล์เรานี่ถ้าเราจะจัดเนี่ยผมว่าพีรดลอาจจะบางทีอาจจะต้องพักบ้างแต่ตอนนี้ผมว่าอิชิน่าจะเอาพีรดลลง
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วซ้ายขวานี่ก็จะเป็นชนาทิพย์นะกับเบนเดวิสซึ่งคู่นี้ต้องยอมรับผมว่า เล่นด้วยกันมันจะกลมกล่อมนะเพราะว่าเทคนิคของชนาทิพย์ดีอยู่แล้วโดยและตอนนี้เบนจามินเนี่ยเป็นมิดฟิลด์แดนกลางที่สไตล์แดนกลางต้องอย่างนี้คือเขาเล่นฟุตบอลเขาพลิกขึ้นบนไงเขาไม่ได้ส่งบอลคืนหลังเขามีวิธีการที่จะพลิก
ครับ อืม
turn ไหลไปแต่ของเราเนี่ยมิดฟิลด์บางคนมันชอบส่งคืนหลังเยอะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นฟุตบอลที่ตอบโจทย์ยากผมว่าเบนเดวิสเป็นฟุตบอลที่ตอบโจทย์ในลักษณะของการสร้างสรรค์เกมรุกได้ดี
อืม
และเกมรับทุกวันนี้ก็วิ่งมาไล่ด้วยหน้าที่จะเล่นในตรงนี้นะครับฉะนั้น
อืม อืม
4-3-3 ตรงกลางนี่ก็น่าที่จะเป็นชนาทิพย์เบนเดวิสแล้วก็พีระดลนะ
ครับชนาทิพย์นี้ก็อยากเห็นเหมือนกันพอร่วมเล่นเกมสำคัญสำคัญกับเบนเดวิสเนี่ยจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
นะครับแบบผลนี่มันต้องการผลด้วยนะครับ
ผมว่าลูกต่อบอลเคลื่อนที่เป็นกรุ๊ปนี่น่าจะสนุกอะนะฮะโดยเฉพาะทำชิ่งแบบลิงหลอกคู่หลอกสู้อะไรเงี้ยนะผมว่าน่าจะดีนะครับ
ครับ อืม ครับอ่ะขณะที่แนวรุกครับโอ้โหมาแบบเซตใหญ่เลยนะครับก็คือปรเมศวร์
ก็
อาจวิไลต้องลงเนี่ยครับ
ปรเมศสุภชัยเจริญศักดิ์นี่ที่จัดเพราะเหตุผมว่าจริงๆปรเมศกับสุภชัยสลับกันยืนได้เพราะสุภชัยเวลาเล่นเขายืนทางมาซ้ายได้
ครับ อืม
แต่ปรเมศเวลาเล่นในมือทองก็ถ่างซ้ายแล้วยืนหน้าเป้าได้ผมว่า คือจริงๆจัดแบบนี้เขาเรียกว่าจัดรักพี่แสดงน้องเพราะมันดีด้วยกันทั้งคู่
อ่า
นะแต่จริงๆแล้วด้วยความเฉียบคมแล้วเนี่ยณเวลานี้ผมว่าปรเมศยืนซ้ายก็ได้ยืนหน้าก็ดี แต่ณเวลานี้ที่ให้ยืนซ้ายเพราะเริ่มเล่นยืนซ้ายพอจริงๆแล้วไปยืนหน้าสุภชัยถ้าอีกจะถ่างมาซ้าย
อืม
นะฮะถ่างมาซ้ายเพื่อในการร่วมเล่นผมว่าจะดูที่กลมกล่อมมากกว่านะครับฉะนั้นด้วยความเฉียบคมแล้วเนี่ยผมก็พอมีทั้งสองคนแล้วเนี่ยมันมีอาวุธมากไง
อืม ครับ ครับ
สุภชัยขยันปรเมศขยันแต่ปรเมศเริ่มมีความเฉียบคมมากขึ้น
อืม
สุภชัยในอดีตก็เฉียบคมแต่เพียงแต่ว่าลูกเด็ดขาดอาจจะน้อยกว่าณวันนี้ทุกวันนี้อาจจะน้อยกว่าปรเมศด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับ
นะฮะ
ส่วนข้างขวาเจริญศักดิ์นี่ก็ต้องยอมรับว่า มันเป็นนักมิดฟิลด์ที่โทษนะฮะวิงที่แบบอิชิอิชอบอยู่แล้ว
ครับ
นะครับตอบโจทย์ได้ขึ้นสุดลงสุดตัดใน cut back นะฮะแล้วก็มีความขยันในการโจมตีมีความขยันในเกมรับนะผมว่าอิชิอิน่าจะเอาเจริญศักดิ์ลงนะครับ
อืม นะครับอ่ะนี่ก็คือ line up ของทีมชาติไทยนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าการเจอเติร์กเนี่ยมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรสถิติในเรื่องของการเดิมพันเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยทีมชาติไทยถ้าหากว่าเก็บชัยชนะได้ในนัดนี้เนี่ย
เป็นไงฮะ อ๋อเหรอ ครับ
คะแนนมันจะพุ่งเยอะมากนะครับ
เป็นไงครับ
เพราะว่าการที่เราเจอเติร์กเนี่ยนะครับก่อนเจอเราบวกมา 4.03 พ่อฮะ
ครับ
คือต้องบอกว่าเฮ้ยมันก็ล่อตาล่อใจและตอนนี้จีนพ่อก็แพ้ทางด้านของ
อืม ครับ อินโด
อินโดมาแล้วแต้มก็หล่นลงมา
ครับบอลโลก ครับ
คราวนี้ก็กลายเป็นโอกาสของเราพ่อเพราะว่าแต้มในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกมันสูงมาก
อืม ครับ
แค่ชนะเติร์กเนี่ยเราพุ่งไปเกือบ10แต้มพ่อ
เฮ้ยเหรอเออ
ก็มากกว่าการแข่งขัน AFF ทั้งรายการจบไปยังบวกไม่เท่า8แต้มเลยพ่อ
อืม อืมทัวร์นาเมนต์ใหญ่อันนี้ทัวร์นาเมนต์เอเชียไง
นัดเดียวฮะเหมือนแข่ง10นัดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้มีความสำคัญที่จะทำให้เราทำแต้มบวกขึ้นไปแล้วก็ไปยืนอยู่ในจุดที่สูงที่สุดตั้งแต่เรายังไม่ได้ไปมานานแล้ว
เออ เออ อืมเป็นสิ่ง
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่ง
โอ้เป็นความท้าทายในของนักฟุตบอลของเราด้วย
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับไทยเจอเติร์กในเกมนี้พ่อตุ๊กคิดว่ายังไงฮะ
นะครับ ผมว่าน่าที่จะโอกาสหนึ่งแต้ม
ครับ
ยากเหมือนกันเพราะบอลหญ้าเทียม แต่ถึงกับแพ้ไหมผมว่าเราไม่น่าแพ้แต่ผมว่าหนึ่งแต้มน่าจะมีนะครับ
นะครับอ่ะก็เดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันนะครับว่าไทยจะ1หรือ3แต้มแต่ของผมเนี่ยคิดว่าเราเอาใจไปฝั่งไทยเลยดีกว่า
คือรักชาติสามแต้ม
3แต้ม
ด้วยความรักชาติแต่ถ้ามาดูพอเป็นหญ้าเทียมแล้วก็วิเคราะห์ตามหน้าเสือ นะครับหนึ่งแต้มแต่ถึงแพ้นี่ผมว่าไทยไม่แพ้
ยาก ครับนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้นะครับโดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนะครับวันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ